ลูฟี่โกรธจัดเมื่อรู้ว่าเพื่อนของเขาได้รับบาดเจ็บจากตัวของผู้เฒ่าแซคเทิลนะครับก็เลยบันดาลความโกรธของเขาเนี่ยลงใส่ผู้เฒ่าแซคเทิลเลยทันทีนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูใน spoil นะครับผมเรียกว่าไงเดีย spoil เพิ่มเติมหรือ spoil ยาวอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเกี่ยวกับมังงะวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด นั่นเองนะครับที่มีข้อมูลเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับผมในบางส่วนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงนะครับต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับส่วนเรื่องเสื้อเนี่ยก็ติดต่อได้ที่เพจละกันซึ่งถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจัดกันเลยดีกว่าคือเปิดมาในหน้านี้เนี่ยคือตอนนี้เราก็รู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมว่าชื่อตอนว่าฉันตามหาคุณอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นหน้าปกที่รอแล้วก็เปโปะเนี่ยกำลังงีบอยู่กับเสือดาวหิมะบนภูเขานั่นเองนะครับแล้วก็จะตัดมาที่บทนะครับคือบทเริ่มต้นที่บทสุดท้ายจบลงนะครับผมในสองหน้าสุดท้ายที่น่าทึ่งอย่างที่เราเห็นกันว่ากลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์เนี่ยที่งดงามตะการตาเนี่ยได้โผล่ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็จะมีทางด้านโออิโมะนะครับแล้วก็คาชิหรือว่าคาชิอินะครับผมอยู่กับคุณลุงดอลลี่แล้วก็คุณลุงโบกี้ด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีกลุ่มคนยักษ์หรือว่าคนยักษ์คนอื่นๆนะครับผมอยู่ในเรือนั้นอีกด้วยนะครับพวกเขาทั้งหมดนะครับกำลังทำลายเรือรบนะครับผมหรือว่าเรือของทหารเรือที่อยู่ในทะเลเนี่ยมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคือไล่เก็บไปทีละลำทีละลำเลยก็ว่าได้อูซอปเนี่ยร้องไห้เลยนะครับเมื่อเห็นคุณลุงดอลลี่แล้วก็โบกี้เนี่ยผ่านกล้องส่องทางไกลนะครับและตัวอูซอปเนี่ยก็อยู่กับนามินะครับแล้วก็ชอปเปอร์รวมถึงโรบินด้วยนะครับเราจะได้เห็นแผงสรุปนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ส่วนโค้งส่วนเล็กๆนั่นเองนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยอูซอปเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับผมว่านึกว่าจะไม่ได้เจอกับพวกเขาที่เอลบาฟซะอีกนะครับแล้วก็จะตัดมาที่เทาซันซันนี่นะครับที่กำลังข้ามผ่านหน้าผานั่นเองจินเบเองเนี่ยก็กำลังไปที่ที่โซโลเนี่ยอยู่นะครับผมแล้วก็โซโลเนี่ยก็กำลังนัวอยู่กับล็อบรุจินะครับคือสู้กันมันหยดเลยล็อบรุจิเนี่ยคือมีการเยาะเย้ยโซโลไปด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าตัวของโซโลเนี่ยลากคนอื่นลงมาณจุดนี้นะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่สามารถที่จะออกจากเกาะเอ็กเฮดได้เลยหากไม่มีโซโลนะครับคือถ้าจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือมึงเนี่ยเป็นตัวถ่วงเพื่อนมึงจะออกจากเกาะก็ออกไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะตัดมาที่พลเรือโทนะครับที่มีฉายาว่าราชาแดงนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาจะวงเล็บไว้ด้วยนะว่าเป็นเจ้าคางหลายคางนั่นเองนะครับผมชื่อของเขาเนี่ยจะมาจากไทจูนะครับผมที่ปรากฏอยู่ในอุลตร้าแมนละครโทรทัศน์ของญี่ปุ่นนั่นเองซึ่งเขาได้มีการออกคำสั่งว่าเรือระดับเล็กแล้วก็ระดับกลางนะครับผมประมาณ สามสิบ ลำเนี่ยจมแล้วนะครับแล้วก็ราชาแดงเนี่ยจึงให้คำสั่งให้เรือระดับเล็กส่วนอื่นๆเนี่ยถอยกลับไปนะครับแล้วก็เอาเรือประจันบานขนาดใหญ่เนี่ยเข้าใกล้เกาะเอ็กเฮนนะครับแล้วก็ยิงใส่แปซิฟิต้านั่นเองนะครับตัดมาที่ลูฟี่แล้วก็บอนนี่นะครับผมบอนนี่เนี่ยก็กำลังน้ำตาไหลเลยที่ได้เห็นลูฟี่ในร่างนิกะใช่ไหมลูฟี่จึงได้ถามว่าเฮ้ยบอนนี่ เธอเนี่ยร้องไห้ทำไมตั้งแต่เมื่อกี้แล้วบอนนี่เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าฉันตามหาเธออยู่นะนิกะลูฟี่เองเนี่ยพอได้ยินแบบนี้ใช่ไหมเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าทำไมล่ะฉันอยู่ที่นี่กับเธอมาโดยตลอดเลยนะแล้วเธอเนี่ยจะไปตามหาใครแล้วนิกะเนี่ยมันคืออะไรงั้นเหรอบอนนี่ซึ่งลูฟี่เนี่ยเพิ่งรู้ว่าเวก้าพังนะครับได้รับบาดเจ็บหนักแล้วก็โกรธแค้นตัวของผู้เฒ่าแซคเทิลมากเลยนะครับลูฟี่เนี่ยก็เลยพูดออกมาว่ากล้าดียังไงมาทำร้ายเพื่อนของฉันน่ะตะแกลูฟี่เนี่ยก็เลยได้บอกว่าเขาเนี่ยเห็นการโจมตีของบอนนี่และแต่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะอ่อนแอมากนะครับบอนนี่เนี่ยขอให้ลูฟี่เนี่ยโชว์หมัดจริงๆของนิกะให้เขาดูหน่อยนะครับผมซึ่งแน่นอนตัวของผู้เฒ่าแซคเทิลเองเนี่ยก็ใช้จังหวะนั้นเนี่ยโจมตีใส่ลูฟี่ด้วยพลังที่เป็นดวงตาของเขาอะที่มองแล้วว่าคนมันจะกระเด็นอะซึ่งหัวของลูฟี่เนี่ยกระเด็นไปทางด้านหลังนะครับแต่เขาเนี่ยก็ต้านทานการโจมตีได้ลูฟี่เลยบอกบอนนี่ไปนะครับว่าบอนนี่ฉันจะแสดงให้เธอเนี่ยได้เห็นเองนะว่ามันทำงานยังไงและเขาก็ได้ใช้โกมุโกมุโนะดอนแกนลิงนั่นเองนะครับแต่เขาก็มีวงเล็บด้วยนะว่าไวแกนลิงก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในฉากมหากาพย์นะครับเราจะเห็นว่าลูฟี่เองเนี่ยคือกระหน่ำต่อยหน้าแซคเทิลเนี่ยหลายครั้งมากๆเลยนะครับคือรัวเลยก็ว่าได้นะครับผมตัวของผู้เฒ่าแซคเทิลเนี่ยกระเด็นไปเลยนะครับผมแล้วก็ไปชนเข้ากับอาคารบ้านช่องอยู่แถวนั้นนะครับซึ่งคิสรุเองเนี่ยใช้จังหวะที่กำลังชุลมุนได้ใช้ลำแสงเลเซอร์ของเขาเนี่ยยิงไปที่บอนนี่แล้วก็เวกาพังนะครับแต่ซันจิเนี่ยมาสกัดกั้นไว้ด้วยลูกเตะของเขานั่นเองซึ่งคิสรุเนี่ยทำหน้าตกใจเลยนะที่เราเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยนะครับแฟรงกี้เองเนี่ยทำหน้าเหมือนเอเนลเลยซึ่งแฟรงกี้เนี่ยเลยถามว่าฉันเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะนั่นเนี่ยมันลำแสงเลเซอร์ไม่ใช่หรอซันจินายหยุดได้ยังไงซันจิเนี่ยมันก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าความรักเนี่ยส่องสว่างกว่าแสงอีกนะแฟรงกี้ซึ่งตัวของคิสรุเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเจ้าขาดำถ้ามัน work แบบนั้นเนี่ยเราก็คงไม่ต้องการฟิสิกส์หรอกมั้งไอ้บ้าเอ้ยซึ่งตัวของแฟรงกี้เนี่ยก็พาบอนนี่แล้วก็เวก้าพังรวมถึงแอตลาสเนี่ยไปที่ชายฝั่งก่อนนะครับเวก้าพังเนี่ยปฏิเสธที่จะเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่าเขารู้จากความรู้ทางการแพทย์นะครับผมของเขาว่าถ้าพวกเขาเคลื่อนย้ายตัวของเขาตอนนี้เนี่ยคือตัวของเวก้าพังเนี่ยจะตายนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของซันจิแล้วก็ลูฟี่เนี่ยก็ยืนประจันหน้ากับคิซารุอยู่ใช่ไหมตัดมาที่ตัวของผู้เฒ่าแซคเทิลนะครับที่เขาโผล่ขึ้นมาจากซากปรักหักพังที่เขาไปชนเมื่อสักครู่นี้แหละทันใดนั้นนะครับก็มีคนเนี่ยปรากฏขึ้นมาต่อหน้าต่อตาเขานะครับพวกเขานั่นก็คือคาทาลีนาเดวอนนะครับแล้วก็รวมถึงไอแวนออก้าซึ่งตัวของคาทาลีนาเดวอนเนี่ยเขาได้มองไปที่ตัวของผู้เฒ่าแซคเทิลนะครับอย่างตกตะลึงเลยแล้วก็เดวอนเนี่ยเลยพูดขึ้นมาว่าฉันสงสัยว่ามันเป็นพลังแบบไหนกันฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าหนึ่งในห้าผู้เฒ่าหรือผู้นำของโลกเนี่ยจะลงมาบนโลกด้วยตัวเองด้วยซ้ำนะและเขาเนี่ยก็ใช้มือของเขานะครับแตะไปที่ขาข้างหนึ่งนะครับของผู้เฒ่าแซคเทิลนั่นเองนะครับผมและดูเหมือนว่าตัวของผู้เฒ่าแซคเทิลเนี่ย จะมองตัวของเดวอนด้วยความโกรธนะครับผมและตัวของเดวอนเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่า ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามนะ ก็ทำให้เราเนี่ยทำงานง่ายขึ้น ภารกิจเนี่ยเสร็จแล้วหลังจากที่ตัวของเดวอนพูดแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าตัวของผู้เฒ่าแซกเทิลเองเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะคาทาลีนาเดวอนฉันไม่คิดว่าอาชญากรที่น่าเกรงขามและดุร้ายที่อยู่ถึงเลเวล six เนี่ยจะยอมจำนนให้กับใครสักคนนะ ซึ่งเดวอนเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับผมว่าเพราะทีทมันน่ะพิเศษยังไงล่ะ ซึ่งตัวของผู้เฒ่าแซกเทิลเองเนี่ยก็เลยได้บอกว่าสายเลือดของมันด้วยใช่ไหม ซึ่งหลังจากนั้นนะครับเดวอนก็เลยได้บอกอ้าวนายเองก็รู้นี่แล้วจะมาถามทำไม ซึ่งตัวของผู้เฒ่าแซกเทิลเนี่ยก็เลยได้บอกว่าลูกเรือของพวกนายเนี่ยไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากการกระทำแปลกๆ เป้าหมายของพวกแกเนี่ยคืออะไรกันแน่ เดวอนแล้วก็ทางด้านไอแวนออกาหรือแวนออเกอร์ก็ได้นะครับแล้วแต่คนจะเรียกเนาะซึ่งผมเรียกว่าแวนออกาละกันถนัดปากกว่านะครับซึ่งตัวของทั้งสองคนนี้เนี่ยได้พูดออกมาพร้อมกันเลยว่าโลกยังไงล่ะ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าตัวของผู้เฒ่าแซกเทิลเองเนี่ยจะโจมตีใส่พวกเขานะครับแต่ไอแวนออกาเนี่ยมันก็ได้พาตัวของเดวอนเนี่ย warp นะครับผมแล้วก็เอาตัวเองเนี่ยออกไปจากจุดที่กำลังจะโจมตีนะครับและไอ้สองคนนี้เนี่ยมันกำลังที่จะทิ้งเกาะเอ็กเฮดไปแล้วนะครับผมแต่ทันใดนั้นเนี่ยไอ้คาริบูเนี่ยมันปรากฏตัวขึ้นมานะครับและมันเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาอย่างมีความสุขเลยนะครับเรียกได้ว่าปลาบปลื้มกันเลยทีเดียวนะครับคือเขาอธิบายว่าหน้ามันเนี่ยเหมือนไอ้บาโทโลมิโอนะครับที่เมื่อเจอกับลูฟี่หรือว่าเมื่ออยู่ใกล้ลูฟี่เลยนะครับมันเนี่ยเลยมีการขอร้องนะครับจากไอ้สองคนนี้นะครับผมมันเนี่ยบอกว่าให้ฉันเนี่ยได้ไปเจอกับหนวดดำสักครั้งเถอะเขาเนี่ยคือไอดอลของฉันเลยนะอยากทำงานให้กับเขาและฉันเนี่ยกลายเป็นโจรสลัดเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแบบอย่างให้ฉันนะครับเรียกได้ว่าบาโทโลมิโอเนี่ยมีลูฟี่ใช่ไหมไอ้บ้านี่เนี่ยมันก็มีหนวดดำเนี่ยเป็นไอดอลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นการจบไปนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีเพิ่มเติมมาเท่านี้แหละ และเราเนี่ยก็น่าจะสันนิษฐานได้ว่าไอ้ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วของไอ้สองคนที่มาจากกลุ่มหนวดดำเนี่ยมันน่าจะต้องการที่จะมาแตะตัวของทางด้านผู้เฒ่าแซกเทิลหรือเปล่านะครับเพราะว่าพลังของคาทาลีนาเดวอนเนี่ยมันเป็นผลอีนุอีนุไอจิ้งจอกเก้าหางใช่ไหมหรือว่าคิวบิโนะคิซึเนะนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าจะแปลงร่างเป็นคนอื่นได้นะครับก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะทำให้ตัวของเดวอนเนี่ยทำงานหรือว่าสั่งการคนอื่นง่ายขึ้นนะครับคือแบบว่าปลอมตัวเป็นแซกเทิลเนี่ยขึ้นไปบนแมริจัวเลยอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เราคิดเองนะแต่เมื่อวานที่เราได้มีการตั้งคำถามไปนะครับหลายคนเนี่ยก็มองว่าไอ้ที่ว่าภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าพวกกลุ่มหนวดดำเนี่ยมาสอดแนมหรือว่ามาดูว่าผลปีศาจลูฟี่พอมันตื่นแล้วมันเป็นยังไงหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาแบบนี้นะเราเลยมาเสนอให้ฟังดูว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับภารกิจที่เสร็จแล้วของไอ้กลุ่มนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงนะครับเกี่ยวกับเรื่องชื่อตัวละครหรือว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนไปเว้ยก็ต้องบอกว่าลูฟี่เนี่ยคือโกรธจัดเลยนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ถ้าทำเขาไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ถ้าทำเพื่อนเขาเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับ